มาครับ ปลานิลทอดราดน้ำปลาครับ นี่ น้ำราด น้ำราดสูตรสำเร็จ ราดไปเลย หอมหวาน พอดีครับ แซ่บ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดซีฟู้ด ตำเองกับมือ นี่ มาเด้อ ไผบ่ทันได้กินข้าว ราดเยอะๆ ไปเลย ชุ่มๆ ฉ่ำๆ ว้าว คัก มา นี่ หอมๆ เลย น้ำราดหน่อยหนึ่ง นี่แบบเพียวๆ น้ำราดแซ่บ แบบหยอดน้ำจิ้มหน่อยๆ นึง เป็นแนวไหน แซ่บ